ก่อนจะเข้าไปดูคลิปการทำอาหารนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำเมนูผัดอกไก่นะครับ ใส่หลายอย่างเลย ผมจะเน้นโปรตีน เมนูสุขภาพนะครับก่อนอื่นเลยเปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป เมนูผมจะไม่ใช้น้ำมัน แล้วก็ไม่ใช้ผงชูรส แล้วก็ไม่ใช้น้ำตาลนะครับ เมนูสำหรับคนรักสุขภาพ รอให้ร้อนสักครู่ แล้วผมก็โฉบจะโขลกพริกกับกระเทียม แล้วก็หอมแดง พออยาก ถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องตำพริกลงไปนะครับ รอให้หอมสักครู่หนึ่งพอกลิ่นหอมแล้วก็จะใส่อกไก่ลงไปนะครับ หั่นพอคำ แล้วผมก็ใส่ดอกกระหล่ำมันสุกยากนิดนึงเนาะแล้วก็ใส่แครอทอ่าผมชอบทานแครอทมาผัดแล้วมันอร่อยดีครับ เพิ่มสีสันจะสุกยากนิดนึง ประโยชน์เยอะดีครับที่ผมลงในคลิป YouTube ไปเนาะ ว่าประโยชน์ของแครอทมีอะไรบ้างแล้วก็จะใส่เห็ดหอมสดลงไป ใส่หอมใหญ่ หอมใหญ่ก็ถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับ ใส่ซอสหอยนางรมแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปจะใส่พริกชี้ฟ้าสีเขียวลงไปผัดเพิ่มสีสันนะครับสุดท้ายก็ใบขึ้นช่ายลงไปผัดโอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ